สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้เชียงยาพาเลาะกับมีแนวทางครับ มีแนวทางจากลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนา วันที่ 10 กรกฎาคม 66ล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ แนวทางของลาวพัฒนาครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยาเด้อครับเด้อเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะ ครับ กับ ลาวพัฒนาครับก็มีสองสำนักนะครับเด้อ ก็สิได้สรุปไปพร้อมๆกันครับ สิได้ สรุปไปพร้อมๆกันครับสองอาจารย์ใหญ่ๆครับ อาจารย์จาก พุ่นละครับเจอุดรพุ่นละครับ ครับ ก็นี่เป็นตัวเลขของเจอุดรนะครับเด้อ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อเน้นย้ำสำหรับลาวพัฒนาครับของเป็นของเจอุดร ครับเจอุดรเนาะครับเนาะเพิ่นให้รูด8ครับ8กับ9ครับ วิ่งรูดเลยครับ เป็นลาวพัฒนาของเจอุดร วิ่งรูด8กับ9ครับ จับคู่มาให้กับ 80 81 38 39 48 68 69ครับ89เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นของเจอุดรนะครับเด้อครับเป็น สำหรับเจอุดร ขอ เลข รัฐบาลไทยก็ได้ ลงไปแล้วครับคลิปของเจอุดรเด้อครับเด้อ เข้าไปติดตามเบิ่งครับในช่องเชียงยาพาเลาะครับ ช่องเชียงยาพาเลาะครับช่องเจลำไย พารวยครับมีสองช่องนะครับเนาะ สำหรับ อันนี้ก็เป็นของเจอุดรครับเป็นรายวันกันครับเป็นรายวันเนาะครับเนาะพ่อได้ค่ากับข้าวกับน้ำ ค่ารถค่าล่าไปให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ ครับ เป็นรายวันครับอันสำหรับรัฐบาลก็ได้ลงไปแล้วครับ ครับพิจารณาครับ ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทาง ช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอมาครับ สำหรับเลข3ตัวเพิ่นก็ มีอยู่4คู่เนาะครับเนาะมีอยู่4หาง ของเกอุดรนะครับเด้อครับ968 698 918 481ครับ918เพิ่นกลมให้เนาะครับเนาะ เพิ่นกลมมาให้ก็918 481ก็เป็นตัวรองครับสำหรับเลข2ตัว เลข2ตัวก็ 81ครับกลุ่มมาให้81 38ครับตัวร่อง69เนาะครับเนาะ8 8 9ครับสำหรับตัวร่องครับ อันนี้เป็นชุดของ เกอุดรครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ครับครับผู้ใดมัก สำหรับของเกอุดรก็จัดได้ครับเด้อผู้ใดขัดกับพานครับ อันนี้เป็นของเกอุดรครับ เกอุดรนำเสนอเนาะครับเนาะ ครับเลขเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดนะครับเลขเกอุดร ทั้งเลขรัฐบาลทั้งเลขลาว แตกสะสู่สะซ่ายแหละครับเขามาดีตลอดเด่นมาตลอดครับสำหรับเกอุดรนี่ครับ ครับ ถือว่าเพิ่นโอเคอยู่เนาะครับเนาะ ที่เชียงยาได้ นำเสนอมาตลอดตลอดครับ ถือว่าเพิ่นโอเคอยู่ครับทั้งรัฐบาลเนาะครับเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างก็มีรัฐบาลครับก็ กดติดตามไปครับเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นสำหรับเกอุดรเนาะครับเนาะผ่านไปครับ ต่อมาก็สิเป็นของ ปูขุนแหละครับ ครับปูขุนเนาะ ปูขุนครับเพิ่นให้มา ส่งเป็นตัวเลขมาให้เนาะสำหรับของปูขุนครับ งวดวันที่10กรกฎาคมแล้วครับ ลาวพัฒนาปูขุนนะครับเด้อครับ เพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยแหละครับปูขุนครับของเพิ่นก็แตกสะแตกไส้คือกันแหละครับ เขาดีมาตลอดปูขุนครับ ก็อย่าลืมครับ ชุดของปูขุนก็กดติดตามไว้ช่องเชียงยาก็ได้นะครับเด้อ ช่องของ ปูขุนก็ได้ของเพิ่นก็มีครับ ก็เลขของเพิ่นก็บ่มากมายครับ เพิ่นก็มีเลข4ตัวนํครับ สำหรับปูขุน ถือว่าเพิ่นเก่งเติบอยู่เพิ่นให้ฮอด4ตัวครับถือว่าโอเคแม่นบ่ครับ4ตัวถือว่าเพิ่นมั่นใจหลายนะครับมั่นใจคัก สำหรับเลข3ตัวบ่ต้องคิดนะครับเลข2ตัวนี่ก็บ่ต้องคิด คิดเป็นฮอดเลข4ตัวพุ่นครับ ครับสำหรับปูขุนเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ เพิ่นให้9 9กับ0เนาะครับลูก9กับ0รูดครับรูด9ครับเพิ่นให้เพิ่นมัก9เนาะครับเนาะ9กับ0จับคู่มาให้ก็บ่กี่คู่หรอกครับ ก็มี05 40 40นี่เพิ่นกลมมาให้เด้อครับเด้อ40 45 94 93 90 90เพิ่นก็กลมมาให้เนาะครับเนาะครับเบิ่งใน นี่แหละครับเห็นนำกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลข4ตัวของปู่ขุนเพิ่นก็ จับมาให้คือกันครับ 4 ตัวนะครับเด้อเพิ่นให้2890 2540 2840ครับ2ข้างหน้าเด้อครับเด้อ ก็จะลืมครับสำหรับเด็กปู่ขุนก็เก่งมากครับเก่งมาตลอด เพิ่นเฮ็ดมานี่10 ปีแล้วครับสำหรับเลขคำนวณ ครับ เลขรัฐบาลเพิ่นก็โค้งแล้วครับ ก็ผู้ใดเข้าไปเบิ่งในช่องของเชียงยาพาเลาะก็สิเห็นเนาะครับเนาะ เพิ่นได้โค้งไว้แล้วครับ โค้งเพิ่นฟันธงพร้อมครับแต่ว่าก็อย่าลืมครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เพื่อเพิ่นสิเน้น หนักๆมาตัวเดียวหรือ2ตัวจังซี่นะครับ ครับสำหรับปู่ขุนแนวทางของเพิ่นสิเป็นแบบนั้นครับ ครับสำหรับเลขของปู่ขุนอันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ สำหรับรัฐบาลเชียงยาก็ได้ลงไปแล้วครับครับ กดเข้าไปเบิ่ง ในเชียงยานำ ช่องเชียงยาล่ะครับช่องเชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ กดเข้าไปติดตามเบิ่ง ของเชียงยาค่ะนำเสนอของปู่ขุนมา ทุกคลิปล่ะครับ ครับปู่ขุนเพิ่นก็ สำหรับรัฐบาลเพิ่นก็เข้าครับเข้าตัวกลมให้พร้อมโค้งสุดท้ายพร้อมเนาะครับเนาะ สิได้เบิ่ง16ครับ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนสำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับเข้าไปเบิ่งแล้วก็กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ของปู่ขุน อันนี้เป็นลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับเด้อ พอได้เงิน ค่าปลาทู ครับ ค่ารถให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนล่ะครับครับก็บ่ได้มากมายเนาะครับเนาะครับ ก็คลิปนี้ก็เชียงยาพาเลาะก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็สิพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเด้อครับเด้อ ปังๆครับแตก3ตัว4ตัวก็ว่าไปครับ ครับสวัสดีครับ